ในวันนี้ผมกับแล็กซี่จะมาเล่นแมปก๊อป Murder Mystery 2 โดยเรานั้นจะเฟ้นหาแมปสุดแปลก คุณมีโอกาสเป็นยูทูบเบอร์ TikToker และมีแมปหนึ่งที่ทำให้เรามีโอกาสได้เป็นแฮกเกอร์ เรามาดูกันว่าแต่ละแมปที่ผมกับเพื่อนได้ไปเจอนั้น จะต่างจากแมปที่เราเคยเล่นแค่ไหน เฮ้ยตูมเพื่อน
ว่าไงวะ
กูอยากเล่นไอ้นี่ว่ะ Murder Mystery 2 อ่ะ นี่
เล่นได้ดีแล้ววะ
เออ มึงว่าวันนี้มึงจะโดนเกรียนอีกไหม
ขออะไรที่แบบว่าเราเล่นด้วยกันปกติดีกว่า
<laughs> ทำไมวะ มึงโดนเกรียนเยอะเกินเหรอ
เออ กูจะบ้าอยู่แล้วไหนเฮียกูโดนแบบกลั่นแกล้ง
ชีวิตรันทดนะครับ โดนแกล้งมาตลอด คือแบบอยู่กับผมเนี่ยน่าจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าโดนผมแกล้งใน Murder Mystery 2 แต่วันนี้เนี่ยผมกับเล็กซี่นะครับ ก็ไม่ได้จะมาเกรียนกันแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยจะมาเล่นแมปก๊อป
แมปก๊อป
Murder Mystery 2 นั่นเอง เย็ด
เย้มีด้วยเหรอวะ
มีเนี่ยมึงดูดิ กูแค่พิมพ์คำว่า mm2 เนี่ยแมป Murder Mystery นั้นมีขึ้นมาเป็น โอ้โห เกิน100 แมปนะทุกคนดูดิ ดู อันนี้เกี่ยวอะไรกับ Murder ก็ไม่รู้เนี่ย Creepy เนี่ย แล้วก็อะไรเนี่ย MMJ MMJ <laughs> ตุม
อ๋อ
Murder Mystery เหรอเพื่อน <laughs> ซึ่งเดี๋ยวแมปแรกของเรานั้นเนี่ยเราจะลองเล่นอะไรดีวะ ที่มันแปลกๆอ่ะเฮ้ยเนี่ยนี่นี่นี่ตูมนี่นี่เกร
อะไรที่แปลกๆอ่ะ
Murder Mystery นะครับ แล้วก็รูปปกคือคุณนั้นเป็นยูทูบเบอร์เหรอใช่ไหม คุณจะมีโอกาสเป็นยูทูบเบอร์ 1%เย้ใช่เหรอวะเพื่อน เราจะได้เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
เล่น Murder เล่น Murder แล้วเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
เออเนี่ยดูดิ โหอะไรวะเนี่ย คุณได้รับ piercer คืออะไรวะ ปืนเหรอ แล้วก็อะไรเนี่ย corrupted เหรอ
เอ้าอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ corruption มีด แล้วก็ sniper โอ้โห ได้รับของโคตรเยอะ แจกของเยอะกว่าเกมจริงอีกไอ้ตูมนี่ก็จะมีวงล้อนะครับ วงล้อ วงล้อคืออะไรวะ หมุนหนึ่งรอบไหนลองหมุนเนี่ย โอ้โห
โอ้ยเพื่อนกดอะไรไม่รู้
ใช่เหรอมันกดอะไรไปเพื่อน
กดเล่นอะไรไม่รู้แล้วกูมาไหนวับวับมา
มึงว่าไปไหนเนี่ย
วับมาไหนอ่ะ
มึงกลับมาก่อน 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 มึงเข้าประตูมิติอะไรเนี่ย ประตูมิตินาวเหรอ
เออเข้าสู่มิติไป
ก่อนเกมเริ่มแล้วตูมเกมเริ่มแล้ว ตอนนี้
มาตอนไหนวะ
มีคนเล่นคือกูคนเดียว ไม่เป็นไรมึงกับกูสองคนมาแล้วมาแล้วตูม กูได้เป็นอะไรเนี่ยผู้ทรยศคืออะไรวะ คืออะไรวะแล้วมีกูอยู่คนเดียวคืออะไรวะ
มึงต้องฆ่าตัวเองไง
กูต้องฆ่าตัวตายเหรอ เห็นนะเดี๋ยวนี้อะไรคือผู้ทรยศวะ มีมีดอะ โอ้โหแล้วก็ชนะเลย โอ้โหเพลงโคตรดังเดี๋ยวเราดูตาต่อไปว่าเราจะได้เป็นอะไรกัน เฮ้ยจะได้เป็นยูทูบเบอร์แบบวะอยากเป็นยูทูบเบอร์วะ
เออเข้าไปปุ๊บมี GoPro ให้อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เดินมา
มาแล้วว่ามาเลยเว้ยมาเลยเว้ย
แล้วว่า
ฆาตกรฆาตกรฆาตกร โอ้โห
โอ้ยกูได้เป็นไทเตอร์อะไรทุกอย่างทาเตอร์ทิกเตอร์
Skibidi toilet เปล่า
นั่นน่ะสิกูจะกลายเป็นโถส้วม
มึงน่าจะเป็นนักฆ่านะเมื่อกี้กูได้เป็นแล้ว กูรู้ว่ามันคืออะไร กูรู้มันอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลย
<laughs>
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
เมื่อกูโหดไหมกูพอเป็นนายโยเคสยัง
โอ้ยเหี้ยมึงยังไม่ได้วัดเชิงอะไรเลยกูแค่เดิน
ไม่แต่มันมีเล่นกันแค่2คนจริงวะไอ้ตูม re เซิร์ฟก่อน re เซิร์ฟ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 
นี่กำลังเข้ากำลังเข้า
มาละ ได้เซิร์ฟคนเยอะแล้วไอ้ตูมคนเล่นประมาณ1,000 คนเซิร์ฟนี้ได้ลุ้นหน่อยเหอะเมื่อกี้กูยิงใครครับยิงกันอยู่2คนนึกว่า1-1 Free Fire เฮ้ยทำไมมันล้มวะ
เฮ้ยแล้วกูลงไปนอน
ทำไมมันเล่นเกมแล้วมันล้มวะนี่ map ใหม่เฮ้ย map ใหม่วายตูม
เนี่ยยูทูบเบอร์
ใช่เหรอ
นี่ไงกูกำลังเขียนโค้ด
ใช่เหรอยูทูบเบอร์เขียนโค้ดเหรอเพื่อนมันต้องอ่านทิปไหมอะ
นายมีปืน
อะไรอะอะไรอะค่าอะไรอะพิมพ์ภาษาอะไรวะเวนอะไรวะ
แวน
แวนเฮลซิงเปล่าไอเนี่ย
อาวี
อาวีอะเฮ้ยเพื่อนไอแวนแวนเฮลซิงแวนเฮลซิงเพื่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แวนเฮลซิงเพื่อน
เว้ยละ แต่มันไม่ฆ่าผู้หญิงโอ้แม่ง
มันลำเอียงเหรอมันลำเอียงเหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาอยู่หลังกูเฮ้ยมือปืนนี่มือปืนนี่มือปืนนี่
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว ไหนวะฆาตกรอยู่ไหนวะนู่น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 
ฆาตกรมันอยู่หลัง
นู่นน้องน้องน้องมันถือปืนไม่ยิงมานะเอ้าตาย
ไอ้ปอบมึงกูต้องแยกซ้ายขวาเว้ย
เออเดี๋ยวกูไปทางซ้าย กูไปทางซ้ายกูไปทางซ้ายมึงเอาบังหลัง
กูไปขวา
เฮ้ยโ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 ย โยโยเฮ้ยมีคนได้ปืนแล้ว ผู้หญิงได้ปืนเพื่อน
เฮ้ยกินจิ๊บป่ะ เฮ้ย เพื่อน
นี่มาแล้วมานั่นน่ะผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงยิงดิผู้หญิงเอ้าผู้หญิงไปไหน
เฮ้ย อ้าว
ผู้หญิงตายแล้ว
ผ่านละเหลือแค่เรา
<laughs> มือปืนกูตายแล้ว
โน
no no อะไรวะ
ปืนไปไหน
ปืนอยู่บน
ปืนไปไหน
ท้องฟ้าไอ้ตุ้ม
โห
อยู่บนท้องฟ้า
แล้วไป ตกอ่ะเราต้องวิ่งเราต้องโดดนะ เฮ้ยทำไมมาตายสองคนเลยอ่ะ
รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่กูไม่ตายมาไล่กู
อ๋อเหรอ
มาไล่กู no no <laughs> พอเลยเปลี่ยนแบบเลยแบบนี้แม่งลำเอียงครับลำเอียงให้ผู้หญิงชนะใช่เหรอ
เออเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน
ใช่เหรอ เปลี่ยน map
เราไม่ได้เราไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดู map ที่2กันเลยนะครับทุกคนว่า map ก๊อปที่2เนี่ยจะเป็น map อะไรไอตัว map ที่2คุณจะได้เป็น TikTok <laughs> เมื่อกี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
TikTok
แล้วก็จะมี
ไม่รุ่ง
TikToker นะครับไม่รู้ว่า map นี้เนี่ยเรานั้นจะได้เป็น TikToker จริงไหมแต่ถ้าเราได้เป็น TikToker ด้วยก็อาจจะดังขึ้นนะเพื่อนแบบ feel ไมเคิลแจ็คสันนะดังอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับดูจากรูปโปรโมทเขาเนี่ยก็จะมีเป็นผู้ทรยศแอดมินแล้วก็มีหมอด้วยนะเห็นไหมหม
ทำอะไรได้เนี่ยชุบชีวิต
อตำเยอะเพื่อนทำคลอดอะแบบ
พอเจอศพปุ๊บก็ทำคลอด
ทำทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เข้าเลย อุ้ยแบบนี้มีลำโพงด้วยตูม
อุ้ยเจสนึกว่ากระเป๋าสะพายข้างแบบวัยรุ่น
คืออันนี้ผมว่าอาจจะมีลำโพงแบบว่าให้เราเปิดเพลงเต้น TikTok ก่อนตูม
น่าจะใช่ว่ะ
ไหนมึงเต้นเนี่ย TikTok อะ
เฮีย เดี๋ยวเต้นนี่ไง
ยะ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 อะเออ
ไม่เกี่ยวเลย
<laughs>
นี่มาดูวงล้อฟรีไหมน่ะ
อันนี้เหมือนกันเลยนะเหมือนกันแบบที่แล้วเลยเนาะไอ้ตูม
เออดิฟรีวะไม่ฟรีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันบอกทุกๆ24 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ฟรี1อันไหม
แล้วตอนนี้ไม่กี่นาทีแล้วนะ
เห็นมา0 วิอ่ะ
เอาสรุปฟรีไหมน่ะ
น่าจะฟรีหรอกโอ้โหของเติมเยอะว่ะแต่ว่าราคาน่าจะถูกกว่าของใน map Murder นะครับถ้าผมจำผิดนี่ไงน่าจะใช่40 Robux เองปกติน่าจะเป็นพันแล้วถ้าเป็นใน Murder Mystery นะ
สายแบบสายงบน้อยถูกใจ map พวกนี้เลยนะเนี่ย
ใช่คือแบบว่าอยากจับจอนะครับแต่ว่าก็สนับสนุนให้เล่น map แท้นะ แล้วกูก็ได้เป็นคนธรรมดาด้วย
เออกูอยู่แบบไหนกูก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยกูก็งงเหมือนกันอ่ะ ก็ เล่นนะเออเชื่อเออตกใจใช่
อุ้ย map โคตรไฮเทคอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไปตัวแบบว่าเขาเรียกอะไรนะร้านเกมของต่างประเทศไหมกูเคยเห็นที่มันจะมีแบบเนี้ย
เอ้ย
map สวยว่ะ
กูเจอนายอำเภอ เป็นผู้หญิงหัวฟ้า
มันยิงกูทำไมล่ะเอ้าเขายิงกูเพื่อน no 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 เฮ้ยฆาตกรอยู่หลังกูเพื่อน <laughs> ฆาตกรอยู่หลังกูของจริงมันยิงกูทำไมน่ะ
เร็ว ยิง ยิง
เอาวะการดู
ยิง
เดือดดูเดือดดูเดือดดูเดือด
โอ้ยดูเดือดมากเออ
ดูเดือดดูเดือด
มันเล็งกูแทนเพื่อน
ยิงโดนไหมยิงโดนไหมยิงไม่โดนนะครับ
เอาแล้วทำไมไม่ยิงอ่ะ
เอาแล้ว ยิงไม่โดนนี่กูเห็นเนี่ย โดนละ
เอ้ยเพื่อนกูแอบตรงนี้ได้น่ะกูโคตรเนียนเลย
เอ้ย ใช่เหรอไม่แอบละจะชนะแล้วเพื่อนไม่ต้องแอบละดู
อะไรวะ
ว่าใจโรบักหมดวะ
เอ้ยเอ้ยเลือกด่านดีกว่าเลือกด่านดีกว่ามีด่านอะไรบ้างไหมใหม่ๆ
บ้านแสน
บ้านเอ้ยบ้านบ้านเอ้ยบ้าน
ดีๆทอยเลต แล้วสรุปลำโพงทำได้เนี่ย อ๋อเปิดเพลงได้นี่วิดล่างซ้ายตัววิทยุเห็นไหมน่าจะเปิดได้แต่เราน่าจะต้องไปหาเลขนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเปิดเอาเพลง Free Fire มาใส่ทันป่ะกูได้เป็นชีฟเนี่ย
อายุเคียแนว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  แนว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 โอ
กลัวว่ะ คนร้ายอ้ยู่ใกล้กูมาก
โหฆาตกรฆาตกรเพื่อนไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกันกูไม่เห็นว่ะ
กูได้ยินเสียง
หัวเขียวหัวเขียว หัวเขียววิ่งตามหลังกูหัวเขียววิ่งตามหลังกู
กูล็อกอยู่เพื่อนล็อกอยู่มึงอยู่ไหน
หัวเขียวหัวเขียวหัวเขียว
กูเห็นแล้วกูเห็นมึงแล้ว
กูกำลัง
นี่ไง
สวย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 
<laughs>
แล้วกูซ้ำศพแล้วกูซ้ำศพแต่แนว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 
เออ
แนวแนว กูเป็นนักสมมติกูเป็น
<laughs>
FC เห็นคลิปนี้แล้วเป็นคนเล่นกู unsub ละเหี้ยโคตรเหลี่ยมโคตรเลือนโคตรเหลี่ยมไป map ต่อไปดีกว่าเว็บ map นี้ไม่มีอะไรเลย Bew pakorn Shop เป็นร้านบริการขายตัวละคร Toilet Tower Defense นะครับ บอกเลยว่าตัวละครถูกๆเยอะมาก รวมไปถึงไอเทมในเกม map อื่นๆด้วยนะครับ อย่าง Anime Defense หรือว่าจะเป็น Skibidi Tower Defense ก็มีเหมือนกัน ใครที่สนใจเนี่ยสามารถกดที่ใต้ลิงก์ของพี่ได้เลยนะ จะมีลิงก์แปะอยู่นะครับตรงนี้ เข้ามาก็ล็อกอินให้เสร็จสรรพแล้วก็เลือกซื้อของตามใจได้เลยนะครับ ปลอดภัย 100% ต้อง Bew pakorn Shop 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 นี่กูเจอแบบหนึ่งเว้ย เห็นนะ แฮกเกอร์ เย็ดแฮกเกอร์ของจริงไอ้ดูมคุณเป็นแฮกเกอร์ใน
นี่แฮกเกอร์
Murder Mystery 2เฮียอุ้ยมึงว่าเราจะได้เป็นแฮกเกอร์จริงไหมเราได้เข้าไปเล่นเนี่ย
เราจะได้เข้าไปแฮ็ก item ทุกอย่างในเกม
เราโดนขายฝันมาหลายรอบแล้วนะเพื่อน
อันนี้น่าจะของจริงแล้ว
อันนี้จะของจริงใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแบบนี้อุ้ยภาพปกเปลี่ยนเพื่อนปกติเป็นรูปมีดอันนี้จะเป็นรูปอะไรไม่รู้
น้อย
Alien X ใช่หรอ อุ้ยอะไรเนี่ย
เยอะจัด
Info at Alien คืออะไรวะกูเป็นแฮกเกอร์ของจริงหรือเปล่า
มันมีเครื่องมือให้ด้วยเหรอ
ใส่ command ได้เพื่อน
มันเปิดยังไงวะ
ไม่รู้
ป่าแล้วกดอะไรอ่ะ
เอ้าหายไปแล้วกดกากบาท
เฮ้ยแต่แบบนี้เขารู้สึกว่าเขาจะใส่เงามาเยอะมากเลยนะ
เนี่ยแล้วก็ท้องฟ้ามีรูปอะไรเนี่ยสัญลักษณ์แฮกเกอร์นะครับเต็มหมดเลย
เดินไปเรื่อยไปเจอคำสั่ง
ใช่ เอาแล้วเกมเริ่มแล้ว
อ้าว
แล้วเสื้อกูหาย
หน้ากูก็หายหายหมดเลย คลิกขวากูค้างด้วย
โอ้เราสามารถแต่งตัวก็ได้อะไรก็ได้ตัวฝั่งซ้ายเห็นไหม สร้างสรรค์นะเพื่อนอ่ะแล้วเกมเริ่มแล้วกูไปทันแต่งตัวเลย
โอ้ยเป็นคนปกติแกโอ้
เห็นปะ
เดี๋ยวกูไซส์ได้รอเว้ย เฮ้ย อะ
อะไรวะ
มันแปลกๆวะ
ว่าถ้าเกิดว่าผมทรงนี้มากูจะหล่อไหม เหมือนพี่เจ้านายไอ้ตัวก็เรานั้นมันคนละฉันจะทำเช่นไร เฮ้ย เหมือนฆ่ากันนะตุ้ม โอ้ my god ปืนเพื่อนเหลือเราแล้วดูโอพี่เจ้านายกับพี่แล็กซี่เฮ้ยกูมาเก็บปืนกูมาเก็บปืนกูมาเก็บปืนแล้วเพื่อน
กูรออยู่เพื่อนกูรออยู่รออยู่กูรออยู่เฮ้ย
มาเก็บปืนแล้วเพื่อน
กูรออยู่เพื่อนอ้าวกูแตก
กูมาไล่กูมาไล่กูมาไล่กูมาเอาจริงมาเอาจริงคนนี้มันเอาจริง ตาย ก็เรานั้นมันคนละฉัน
อ๋อนี่ไงแต่งตัวด้านซ้ายเดี๋ยวกูแต่งเป็นใครดี
เฮ้ยมึงไอ้นี่ไปเนี่ยกันเนอร์ตัวเมื่อกี้วายตายแล้วครับสักไปครับได้เป็นดุของเตย
ต่อยเจ้ากันเนี่ย แล้วเนี่ยกูผสมผสานกับทุกทรงผมในเรื่อง
ว่าถ้ามันฆ่ามึงวิกมึงจะหลุดกี่บันถ้ามันฆ่ามึง
<laughs> กระจายอ่ะแบบกูตายปุ๊บวิกกูกระจายอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยกูมาละ
เฮ้ยเกมเริ่มแล้วว่ะ
แล้วกูจะกลายเป็นอะไรเนี่ย
มันอาจจะกลายเป็นวายตายแล้วครับสักไปครับได้เป็นดุของเตย
กูเป็นคนปกติทุกรอบเลยเนี่ยกูไม่เคยที่จะมีพลังอำนาจพิเศษฆ่ากู ฆ่ากู ฆ่ากูมันวิ่งหนีกูเพื่อนเนี่ยกูวิ่งตามมันอยู่เนี่ยมันไม่ฆ่ากูเนี่ย
ทำไมวะ
เออ
หน้าตากูมันแบบว่าเฮ้ยใครอะไอ้ตุ้มใคร
เฮ้ย ไอยูทูบเบอร์ตัวปลอม
โอเคความลั่นละ
เอากูยืนรอให้ ไว้ใจกูเพื่อน
มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่หลัง เราเพื่อน
กูรอให้กูรอให้เพื่อน เอ้ยมันไม่ฟันกูมันไม่ฟันกู เพื่อนกูวิ่งล่อไปแล้วเดี๋ยวกูล่อเองเพื่อนเดี๋ยวกูล่อเอง
มันมาฝั่งไหนมันมาฝั่งไหน
เดี๋ยวกูล่อ เอ้าไอ้เหี้ย
เชียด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  โอ้โหนักฟรีไฟตายเอ
เหี้ย้เฮ้ยเรื่องยิงไม่โดนวะ
ย ไม่เพื่อนไอ้นี่มันสีเยอะแสบตา
โอ้โห โอ้กูสามกูโลก
แสบตามันแสบตา ไม่อาจจะเป็นแฮกเกอร์ก็ได้ตูมเรายิงไม่เข้า
ใช่เหรอวะ
เออมึงเชื่อกูไหม เนี่ยเสื้อลายหมีเนี่ยอาจจะเป็นไอ้นี่ชุดเกราะ อะไรมึงเคลือบฮาคิเหรอ
เออก็พาคีแล้วอันนี้ยิงไม่เข้าของจริง